ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเซตตามที่ main Allain ท่านหนึ่งนะครับ inbox มาในเพจผมนะครับแบบพี่ครับลองเซตนี้หน่อยนะครับผมซึ่งผมคิดว่า มันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โอเคตาย เฮ้ย แรงนะมาแล้วนะ อ้าวเซอร์ไพรส์ดีแบบเนี้ย โอ้โหไอเชี่ยโคตรแรง เฮ้ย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  โอ้ เชี่ย ผมยังไม่ได้ Starburst ตีมตายแล้วอะเอาดิ ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเบิลเปย์การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์ ดอท คอม เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ทุกๆยอดเติม หนึ่งร้อย บาท เราจะได้รับ Clever Coin ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับผม อย่าลืมนำโค้ดส่วนลด ARASTi ไปใช้ด้วยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริสโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นเซตตามที่ main Allain ท่านหนึ่งนะครับ inbox มาในเพจผมนะครับแบบพี่ครับลองเซตนี้หน่อยนะครับผมซึ่งผมคิดว่า มันค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขามีไฮไลท์มาให้ด้วยนะแต่ว่าไอเทมมันจะค่อนข้างแบบ เอ๊ะมากนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนอยากเล่าหรือนะฮะ ทุกคนน่าจะเอ๊ะตั้งแต่ spell ผมแล้วนะครับเพราะว่าเป็น spell หัวร้อนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับแชทก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่า เฮ้ยไอ้นี่เล้าหรือนะเนี่ย ซึ่งเขาเคลมมาว่าเซตนี้เนี่ยเอ่อใช้คำว่าอะไรตีหนึ่งที skill หนึ่งทีแล้วก็ตีเท่ากับตาย ก็คือตีทีเดียวตายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะตีทีเดียวตายจริงไหมนะซึ่งไฮไลท์ที่เขาส่งมาเนี่ยมันเป็นไฮไลท์ในการเล่นกับอ่า bot ในโหมดฝึกนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมาเล่นจริงให้ดูนะครับซึ่งคำเตือนก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่าเอาไปเล่นตามนะครับผม แต่ที่เขาส่งมามันจะไม่มีรองเท้านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรองเท้าปกติก่อนเลยนะครับแล้วก็รอไอเทมครบนะแล้วก็เดี๋ยวจะขายรองเท้าแล้วก็ค่อยซื้อของชิ้นสุดท้ายให้เหมือนเขานะครับเพื่อที่มันจะทำให้เราเล่นง่ายเนาะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เวทได้ไหมเนี่ย สวย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ยมันเล่นนะเนี่ย สวยครับผมอ๋อ
An enemy has been defeated.
พลิกสวย สวย
Defeated an enemy.
ที่ทีมเราแม่งโคตรโหดเลยวะ อันนี้ผมกดมากับลูกเพจนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกิด การ toxic ใน rank นะครับ เพราะว่าผมมองว่าเซตมันค่อนข้างอันตรายไปนิดนึงนะครับ คือมัน full เวทแบบ full เวทเลยนะครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ซึ่ง
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
จากการวิเคราะห์เนี่ย damage เวทที่ออกมาเป็น one hit เนี่ย ก็คือมาจากพลังเวททั้งหมดนะครับ ถูกยัดเข้าไปใน Apocalypse บวกกับพลังแฝง Holy Thunder นะครับ มันเลยเป็น damage ที่แบบค่อนข้างที่จะบึ้มบั้มนะ ก็ Holy Thunder เนี่ยจะติดจาก ulti ลงมานะครับ แล้วก็จะติด Holy Thunder แล้วพอเราใช้ skill สองแล้วตีธรรมดาเนี่ย หรือ Starburst Stream ต่อเนี่ย ก็จะติด passive ของ Apo นะ โอเค
ข้างบนนี้
อันนี้มันวอน
เรา
เราไหวนะครับ ชิวๆเลยนะครับ แต่เซตนี้จะค่อนข้างบางนะ เพราะว่าไม่ได้มี Frost Guard อะไรเลยนะครับ ที่เขาออก แล้วก็ลด cooldown ค่อนข้างน้อยนะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
แต่ผมจะไม่สงสัยใน item เขานะครับ ผมจะเล่นตามอย่างเดียวเลยนะ เพื่อที่แบบมันจะเหมือนต้นฉบับมากที่สุดเนาะแต่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ไม่แนะนำให้ไปเล่นตามนะครับผม
An enemy has
เราต้องหา fight บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกเงียบเหงากับเลนเรามาก เฮ้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้เนี่ย
ข้างบนนี้
เฮ้ย สวย
skill ultimate
สวยครับผม
defeated an enemy.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเงียบเหงาเกินนะครับ แต่ก็จริงๆก็ต้องฟาร์มค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจะแบบเห็นผล one hit นะ ก็คือของแทบจะต้องครบทุกช่องนะครับ ก็ถ้าให้แนะนำเล่นเซตปกติเราดีแล้วนะครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เหมือนเขาจะบีบลงมา dark นะครับ
แล้วก็ทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
หรือเปล่า อ่ะ ใช่
บุกทะลวง
เฮ้ย flick เลยเหรอ ตายแล้วเนี่ย ตายตายตาย สวย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated. Dominating. Shut down.
ส่งมาค่ายดี
Down.
เฮ้ย มีคนหลุดเดี๋ยวโรนโด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตายแล้วเนี่ย
ข้างบนนี้
An enemy has
เรียบร้อยครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วอนหาเรื่องเองนะ
Kill.
โจมตี คริสิ
ย่า ไง ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
ฮ่า ย่า
ตาย สวย
ประหลาดใจละสิ
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันนี้มาจากดับแซดทั้งนั้นนะครับผม <laughs> Boomstick ก็คือฮิตเดียวนะ แล้วก็ Holy Thunder ก็เริ่มมาแรงขึ้นนิดนึง อ่า เพราะ Holy Thunder น่าจะแรงตาม skill เวท ที่เพิ่มขึ้นนะ ไหวนะครับ ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ รอ ulti ก่อน อ่า เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น แต่ไหวนะ ผมว่าไหว มาดิ วิเฮ้ย เอ้ย เริ่มเห็นภาพนะ เริ่มแรงนะ เริ่มละ เริ่มละ อันอันนี้เมื่อกี้เราแค่ ulti ลงมาแล้วก็ skill สองแล้วก็ตีนะครึ่งหลอดแล้วนะครับ
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้ของเรายังแบบ เล็กๆน้อยๆอยู่นะ อ่า เริ่มเห็นภาพ เริ่มเห็นภาพ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นจริงๆเนี่ย หัวร้อนมันเพิ่ม damage ก็จริงนะครับ แต่ผมชอบลืมกดนะ เพราะปกติผมไม่ได้ใช้นะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมอาจจะต้องไปใช้แบบ stun แทน
ฮ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ประหลาดใจละสิ
อืม
ฮ่า บุกทะลวง
carry ฟิก
อยู่ด้วยกันก่อน
โอเคครับ ได้จอเวทละ อันนี้ดีหน่อย เราได้ลด cooldown เพิ่มขึ้นมาครับ
นี้
เฮ้ย ชิบหาย เฮ้ย แรงนะเนี่ย
วอนหาเรื่องเองนะ
สวย
Has been defeated.
เริ่มเห็นภาพอยู่นะ
Your team has destroyed a
โอเคฮะ
ลุยแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าได้อโพน่าจะแบบเริ่มละ เล่นได้นะ เล่นไหม
ย่า
โอเค ตาย เฮ้ย แรงนะ
ประหลาดใจละสิ
มาแล้วนะ
ไง
เฮีย
ลุยแล้วนะ
เอาไปเล่นนะ แต่รู้สึกมันต้องพึ่งอันติจัดๆเลยวะ เฮ้ย ผมก็ผิดตัว อ้าวกูตาย เชี่ยโคตรมั่วเลยว่ะช็อตเนี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซตนะครับ เกี่ยวกับผมเองนะ คือเมื่อกี้คือถ้าถ้าเกี่ยว carry ได้ไงก็ชนะนะครับ แม่งเอ้ย อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเซตอะเกี่ยวกับ ARASTi แม่งมั่วนะฮะ
An enemy has been defeated.
อืม โอเค ผมสวยช็อตนี้ โอ้ my god
Been defeated.
เย้ย
Been defeated. Double kill.
ผมพลาดเองนะ จริงๆไม่ควรเข้าขนาดนั้นนะครับ สวยเพื่อนสวย สวย ยังไง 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 สวยจัด ถอยเพื่อน ถอยเพื่อน จบไม่ได้เพื่อน จบไม่ได้ <laughs> ถอย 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 ปล่อยเสือเข้าป่า เย้เย้ <laughs> ปล่อยเสือเข้าป่าว่าซ่าน
ไปซุ่มรอที่
อะไรวะน่า คือเราไม่จบเนี่ย เขาเลยบอกปล่อยเสือเข้าป่า ไม่ใช่อะไรเพื่อน ของกูยังไม่ครบ เฮ้ย ต้องเล่นปะเนี่ย น่าต้องเล่นครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ตายตายตาย
ข้างบนนี้
โบ๊ะ ตาย
You have defeated an enemy.
สวย สวย
ฉันมันเปล่งประกาย
ขาดพันหนึ่ง เฮ้ย ข้างบนมันปิดนั่นอะ
An enemy has been defeated.
สวยอยู่แลกได้
An ally has been defeated.
ต้องเล่นนะ โบ๊ะ ไปไหนครับผม
You have defeated an enemy.
ล้างนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
มา ของฟูละ พร้อมกับการเดินที่อืดอืด อันนี้เน้นหาไฮไลท์แล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย ยังจะเล่นเหรอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
รอ มันหลุดมา ปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ว่ะ เซตมันเน้นตีปกติไม่ได้ครับ คือเซตมันต้องเน้นเน้น burst อะเฮ้ยเชี่ยกูว่าไม่ใช่ละ
ขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
กูไม่ใช่ละ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไอ้เชี่ยปล่อยเสือเข้าป่าจริง
ตายเป็นยังไง
มันตีปกติแบบมันต้องมีตันพื้นนะเมื่อกี้แต่ต่อให้มีก็
และมันทำให้รู้ว่า แค่ไหน
damage ไม่น่าพออะ
บุกทะลวง
เพราะถ้าเน้นตีปกติ damage มาจากจะมาจากชเวทันเดอร์อย่างเดียวนะ เฮ้ย
เสร็จฉันละ
อุ้ยเฮียแรงจัด
Shut down.
โอเค แรงแต่ แล้วไงต่อ <laughs> มาครับมาครับ
ด้วยกันก่อน
เราเข้าโซนแล้ว
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรา full item ใหม่ครับ เดี๋ยวผมต้องพยายามหาเป้าเดี่ยวนะ แต่เห็นภาพแล้ว ว่าแบบชุดเดียวหายจริง แต่ถ้าโดนลุมก็คือเซตนี้จะกากมากๆนะครับ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าเอนดอร์มันจะต่อนะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แต่ไม่เป็นไร
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เฮ้ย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  อ่ะอู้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 
Defeated an enemy.
เชี่ย ผมยังไม่ได้ Starburst ตีมตายแล้วอะเอาดิ Allain เวทไง
Ally has been defeated.
โดนให้ไง เชี่ย เห็นภาพนะ แต่ไม่ได้ให้เล่นตามนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ไม่ได้ให้เล่นตาม
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An ally has been defeated.
อันนี้เป็นเซตแก้ทางมุหลาดปะเนี่ย ไม่ต้องตีเยอะ
An enemy has been defeated.
โอ้เชี่ย อันนี้พลาดนะครับ
Enemy has been defeated.
โอเค แข็งด้วย
Enemy onslaught.
ได้ตายเกิดกับแข็งมา เฮ้ย
ข้างบนนี้
โหยมันแรงจริงนะ แล้วกูก็ตาย <laughs> แต่มันแรงจริงเว้ย คือแบบ มันเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละ คือลงมา skill สองตีตาย คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เราก็ตายเหมือนกันครับ ใน fight อะ เฮ้ย เชียบตี แม็ก แม็ก ต้องแม็ก อย่างเงี้ย อ่า เรียบร้อย ติดแข็งตาย อ่า เออ เรียบร้อย เสีย dark
An ally has been defeated.
อื้อหื อ รันไม่ได้ด้วย
An ally has been defeated.
เฮ้ย ต้องช่วยนะ ต้องช่วย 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 อ้าว เซอร์ไพรส์ดีแบบเนี้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
ไอ้เชี่ยโคตรแรง ไอ้เชี่ยมันแรงจริง มุมเดิมเลย มันแรงแบบไม่ใช่คีย์อ่ะ มันแรงแบบแรงเวทอ่ะ บาด เฮ้ย ยังไม่มี ulti นะ เดี๋ยวเข้าไปคัดให้
เสร็จฉันละ
แข็งหนึ่งตัว อ่า แข็งอีกตัว อ่า ครับ แม่งออกแข็งทั้งทีม เฮ้ย กันได้ไหมนี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
น่าต้องเล่นนะ เฮ้ย สวย ช็อตนี้สวยจริง
An enemy has been defeated.
โอเค สวยแล้ว สวยแล้ว เฮ้ยล้ำต่อ เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย โอเค
Enemy legendary.
ป้อมในของเรา
สวยไทยสวยไทยสวย
ถูกโจมตี
แล้วเล่นต่อครับ ไป
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
สวนเลยสวนเลย
Your tower has been destroyed.
ไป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  แม็ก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 
ข้างบนนี้
โบ๊ะตาย
You have defeated an enemy.
มาดิ
ป้อมในของเรา
เหี้ยจากเกมสิบนาทีกลายเป็นเกมครึ่งชั่วโมงได้ไงวะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
มันจะเหยียบผมนะแพนด้า อะไรแพนด้าโอ้ กูไม่ใช่ละ เอ้ยมีเกิดนะ ไม่ใช่แพนด้าไม่ตายโอ้ ก็ไม่ใช่แล้ว
หยุดการต่อสู้
เอาจริงผมมองว่าถ้าคุณออกเซตปกติเนี่ย น่าจะ สบายกว่านะครับเพราะมันได้ตีเยอะนะได้ตีปกตินะอันนี้แบบ มันเหมือนเราเล่นอ่า feel แบบ แพนด้าเข้ามา burst แล้วก็ออกแล้วก็หายนะครับแต่มันออกไม่ได้ไงด้วยความเป็น Allain นะ เออ ถามว่าแรงจริงไหมก็ก็แรงจริงครับเป้าเดียวอะในกรณีที่เขาไม่ออกทอยนะแต่ถ้าเขาออกทอยมันก็จะ drop ลงนะครับ มันตี dark เนี่ย ต้องเล่นนะครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
โอเคไป
นี้ยังคงต้องไปต่อ
You have defeated an enemy.
บีบได้ปะ ล้างนะครับ
Enemy ultimate.
โอเค
An enemy has been defeated.
แพนด้าพุ่มหน้าแพนด้าพุ่มหน้า โอเค เซตนี้ไม่ต้องรอ ulti จริงๆว่ะคือมันบางครับ แต่ถ้ามี ulti ก็ได้หมดสดชื่นแค่นั้นแหละ เป็นดอนะ โบะโอเค นี่เกิด สวย สวย โอเคครับน่าจบแล้วแม่งแข่งทั้งทีมจริงโอ้โหจะเลือดเลย ก็สรุปเซตนี้ให้เลยแล้วกันนะครับผม เอ่อ เซตคอนเทนต์นะครับผม คือ มันแรงแค่กับเป้าเดี่ยวแล้วก็แรงแค่ณตอนนั้นนะครับคือถ้ามัน teamfight เนี่ยมันคือมันคือ อ่อนแอมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อันนี้คือเขาให้ผมมาลองเล่นนะก็ผมอาจจะยังใช้เซตเขาไม่ดีหรือเปล่าแต่ผมมองว่า damage ส่วนใหญ่มันไปเสริม เอ พี เฉยๆนะครับมันไม่ได้แบบมาเสริม damage ส่วนตัวของ Allain ไม่ได้เหมือนเซตเวทอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้แบบ หวือหวาขนาดนั้นนะสำหรับการได้ยืนตีเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมอย่าไปออกตามนะเจอกันครับ